วันนี้ทำลาบปลาดุกย่างค่ะ
ภาษามากินหัว
ซอยหอมชีไว้ค่ะ หอมแดง ปลาดุกย่าง เลาะเอาเนื้อปลาดุกย่าง แล้วเราก็จะมาสับให้ละเอียดนะคะ สับให้ก้างปลาดุกเป็นชิ้นเล็กๆไปเลยค่ะ จะได้ไม่ติดคอ สับละเอียดแล้วเรามาปรุงกันเลยค่ะ
ปรุงนี้เสร็จก่อน
ใส่พริกป่นกันเลยค่ะ ใส่ผงชูรส เพิ่มข้าวคั่ว เติมเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาว เติมน้ำปลา เพิ่มความนัวด้วยน้ำปลาร้า คนให้เครื่องปรุงเข้ากันแล้วก็ชิมตามรสที่เราต้องการได้เลยค่ะ ปิดท้ายด้วยหอมชีค่ะ ใส่ลงไปเลย เตรียมข้าวเหนียวพร้อม
ภาษามากินหัว
ลาบปลาดุกย่าง เสิร์ฟกับผักสด กินกับข้าวเหนียวอร่อยมากๆ